ัสดีปีไหลาวซ่อมภาษาวห้าทุกคนนะซึ่งว่าตอนนี้อยู่ทีใจกลางนะับผอนล่วงพะบางในมือวันที่สิบสี่นะเพิ่นก็เริ่มเกี่ยมพร้อมแล้วนะทีจะมาลินน้นำอยู่จุดเซ็นเตอร์พอยนี่นะเอ๊ะนะมันก็มีการประดับประดานะเนาะเกี่ยมพร้อมนะเพิ่็จะเริ่ใบใๆนี้เนาะประมาณใบหนึ่งโมงเลยเนาะลินไปฮอดประดาน อตอนคืนเพะนะประมาณคาดว่าน่าจะประมาณสิบโมงเสี้มงเาะนะ<อ><อ>นะี่นะก็มีการตกแต่วัดับประดานะก็มีสปอนเซอร์ใหญ่ต่างๆนะเขียมพร้อมแล้วตอนนี้นะเขียมพร้อมโต,ต๊ะตั้งเนามีเป็นมาตั้งเป็นบูธนะอยู่เส้นกลางนี่เทวนี้ก็จะเป็นวท้านเจกนะ ครับชอบเสื้อครับ wow. ท่องเที่ยวหมาลาล่าเนาะคาดว่า,วาคึกคืนแน,น่นอนไปนี่เนาะ เพะว่ามือนี้เป็นมือทำเวสนะมือบันทีสิบปีนะไล่ด้วนเลยน้อันนี้ติดตั้งเครื่องเสียงกัดเสร็จเลยปีนี้นะ บ้านบ้านแน่นอนนะปีนี่บ้านบ้านตอนบระบานตอนแรกๆนะถะมาเก็บบรรยากาศอยกอยู่เที่วบัดเจ็คนี่นะจุดที่มาเป็นลินน้ำนี่ คนมาเต็มแน่ดอนนะแต่คนทําโกผ่านเงนับวชล่วงประบาดังเกินจะเป็นนักท่องเที่ยวฉะนั้นแล้วที่เป็นบุญวัฒนาลูกตาอันีกสาวเหาเขาย้ายระบมาเอาน้ำพอดนะน้ำพอดา ตอนนี้ก็เริ่มนะลูกจ้างที่ว่าเพิ่งผ่ากันไปรอเอ่อตลาดนัดสวัสดีตอนเช้ามืดมาชีสิบสี่นะก็จะมีโลตลาดนัดอ,อยู่จุดใจกลางนครลัล้วบางนี่ลูกจ้างโลตลาดนัดแล้วนะเพื่อก็จะพากันไปลงดอเนาะลูกจ้างลงดอแล้วก็จะพากันไปลิ้นอยู่จุดใจกลางเซ็นเตอร์พอยน์นะเนาะ chút chị bà vân tao hồn gần liên nam muôn sườn นะักท่องเที่ยวจากภายในและต่างประเทศมาไลา่นะมาว่าจะเป็นอาเซียนนะหรือว่าเป็นยุโรปนะมาไล่เลยปีนี้เนะเห็นมาไล่ จะเป็นวัดใหม่นะส่วนมือต่อเช้าข้องมือวันที 17, นะ่17เนาะันจะมอะีอังเซิร์นผ่าบางลงบาโค้ดส่งอยู่จุดวัดใหม่นี่เนะะาะตากข้าวบูนเรือนเรือนวันที่สาบเจ็ดสิบแปดสันเก้าทราบมือนะ เพื่อนกหมากกอนได้แล้วนะหม,ม,มามือบาทนี่เราสบาบางคนเพื่อนกห้าก็บหมาไม่นีนะรถไฟนี่จองเต็มหมดเลยนะ<า>เต็มทุกเที่ยวเลย ตกในข้อที่เจ็ดกว่าขอาตกใน้าให้มาสีแดงตกห้าบนจุดบนกลางตกในจุดโลกหกห้าทีนี้น้ำจะมีายพ้นตกตลอดปีหลโดลอยในงารูเป็นโจยานเป็นจงทันทันที่ับค่าวแบบ่านเ จะเป็นผู้คนเออพันผ่ากันไปเลาะเลาะตลาดนัดไปซื้อลายลายยางเนาะอาเดียก็จะผ่าไปอัปเดตเนาะตอนแหลกๆนะเอาไปส่งมาจากกาสอยู จุดใจกลางมาผ่อนล่วงบางเลยเนาะที่พาไปเบิร์กแล้วเที่ยวบ้านเจ็ดนะเนาะจะมีลินลินดำอ่ะก็จะมีบูตต่างๆเนาะน่าจะคึกคึกเลยปีนี้ก็แค่ okay, นะั้นไปใไซก็จะข้อหลาคลิปนี้นะไว้เพียงแตท่ท่ันตกราคาทุกทุกท่านทุกคนนะที่เข้ามาเบิร์มาโซนแรดิตามมาตลอดแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสบายดีโซดีบีไม่ทุกคนนะ